เรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ นายไชยนะคร บัวระพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเตย ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ ความสามารถ และวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ วางแผนพัฒนาและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และคุณภาพความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นกับครูและสถานศึกษา ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการเรียนการสอนของครูเพื่อแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนโดยใช้เทคนิค PLC สภาพปัญหา โรงเรียนบ้านป่าเตย เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ประสบปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนยังไม่ตอบสนองได้ดีเท่าที่ควร ประกอบกับนักเรียนมีการย้ายติดตามผู้ปกครองตลอดเวลาในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตร ซึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างทำงานในพื้นที่การเกษตร ทำให้ไม่มีเวลาในการให้คำปรึกษาและดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด อีกปัญหาสำคัญที่จำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน คือ ปัญหาคุณภาพผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ดังจะเห็นได้จากผลการประเมินความสามารถในการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ NT ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2564 ซึ่งพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกด้านและทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่ำกว่าร้อยละ 50 อีกทั้งยังต่ำกว่าระดับจังหวัด ระดับสังกัด และระดับประเทศ จากปัญหาดังกล่าว โรงเรียนบ้านป่าเตยจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ รูปแบบ วิธีการเรียนการสอนของครู มีการศึกษาหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนต่อไป จากสภาพปัญหาดังกล่าว ผู้จัดทำข้อตกลงจึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาการเรียนการสอนของครู เพื่อยกระดับ เพื่อแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยใช้เทคนิค PLC ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนในโรงเรียนบ้านป่าเตย เพื่อพัฒนาครูผู้สอนให้มีวิธีการสอนสื่อ หรือนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อนำไปแก้ปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้เทคนิค PLC ที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนบ้านป่าเตย ก่อให้เกิดความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทาย 5 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ กำหนดมาตรฐานของโรงเรียน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ วิเคราะห์ SWOT และแผนกลยุทธ์ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี รายงานผลการดำเนินงานตามแผน รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาปีปัจจุบัน จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน แผนการใช้งบประมาณ สรุปผลการดำเนินงาน จัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม บันทึกข้อตกลงร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ด้านการศึกษา และอื่นๆ โรงเรียนบ้านป่าเตย มีการจัดทำโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และทักษะในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการนำคณะครูฝ่ายบริหารวิชาการเข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาผู้นำเชิงนวัตกรรม ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร แล้วนำมาขยายผลให้กับคณะครูที่โรงเรียน เพื่อนำไปใช้ และเป็นวิทยากรขยายผลสู่เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาคำสร้อยนาอุดม มีการจัดนิเทศการเรียนการสอนของครูทุกระดับชั้น ส่งเสริมให้จัดกิจกรรมทางวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่น โครงการวันภาษาไทย และวันสุนทรภู่ โครงการวันวิทยาศาสตร์ โครงการค่ายวิชาการบูรณาการ 8 กลุ่มสาระ ส่งเสริมให้ครูนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางภาษาไทย ทั้งในระดับเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองในโครงการต่างๆ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำทะเบียนคุมพัสดุ บริหารงบประมาณ การเงินและพัสดุด้วยระบบออนไลน์ เอกสารการตรวจสอบภายใน ประเมินผลโครงการในแผนปฏิบัติการ วางแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา บันทึกความต้องการวิชาเอก โครงการการบริหารงานบุคคล คำสั่งแต่งตั้งการประเมินครูและบุคลากร คำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงาน การวิเคราะห์จัดทำแผนข้อมูลบุคลากร ภาระงานของบุคลากร จัดทำโครงสร้างองค์กร แผนพัฒนาบุคคล รายงานการอบรมของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนผัง อาคาร สถานที่ แผนพัฒนาโรงเรียน อาคารเรียน และบริเวณโรงเรียน คำสั่งปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาความปลอดภัย สำรวจความพึงพอใจ มาตรฐานความปลอดภัยภายในโรงเรียน จัดบรรยากาศภายในโรงเรียน บันทึก ซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารสถานที่ บันทึกการคัดกรองนักเรียน แบบคัดกรองนักเรียน ตามระบบดูแลการช่วยเหลือ รวมถึงการจัดเก็บแฟ้มข้อมูลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบันทึกออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และสรุปผลคำสั่งแต่งตั้งครูที่ปรึกษา และคำสั่งแต่งตั้งระบบดูแล จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน เช่น การจัดกิจกรรมสวนสนาม เนื่องในวันสถาปนาลูกเสือไทย จัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงจนบรรลุผลตามเป้าหมาย จัดทำโครงการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ และตรวจเยี่ยมชั้นเรียน จัดทำโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ทำตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งปฏิบัติภารกิจของสถานศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ให้ครูจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบบูรณาการ มีการระดมสรรพกำลังจากชุมชนในการพัฒนาโรงเรียน มีการขับเคลื่อนกระบวนการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้ง O-NET NT และ RT ให้บรรลุเป้าหมายของเขตพื้นที่การศึกษา มุ่งเน้นให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการขับเคลื่อนตามนโยบาย 5Q ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร โดยใช้หลักการ 5 ร่วม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมประเมินผล และร่วมรับผิดชอบ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการเข้าอบรมสัมมนาที่ต้นสังกัดจัดขึ้น พร้อมมีการเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเพิ่มความรู้ความสามารถและประสบการณ์ทั้งในด้านความรู้ทั่วไปและภาษาอังกฤษ หมั่นศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเองให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง ต้องมีความคิดที่ก้าวไกล มีความรอบรู้ คือ รู้จริง รู้กว้าง รู้ลึก ของทุกเรื่องในระบบการบริหารงานของโรงเรียนที่รับผิดชอบ สำหรับการรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน นายไชยนะคร บัวระพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเตย ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ